นะครับ เกมแดงเดือด เอาเมาส์เจ็บเอาเมาส์โดนแบน โอซิมเฮมตัวหลักกลับมาหมดนะครับ รัดฟอร์ด ชู เวียด บรูโน่ ซูเล่ ฟิมปง ดาวิด ไม่สนใจดาวิด แนม ไม่ขายไม่ขาย มีใครอีกไหม อ๋อกลับไป โคเบล โทนี่โบ ทา เกมของตัวใจล่ะ โอ้ จะขายได้อีกแล้วแบบนี้ เรา สีส้ม แดงเดือดแรกของ ซีซั่นนะครับ ไปลุยกันเลย แมนยูเคลียร์เกมก่อนครับ ดาวิด โทนี่โบดาวิด เป็นเกมสำคัญนะครับเมนูมาเวียด กิมปง เปิด ติดฟันได้นะครับ ดูดีอาร์ตเปิดมา พาตัวได้ ลิเวอร์พูลครับพยายาม ต่อบอลหาช่องเจาะแมนยูครับ โดน ลากเข้ามา ดูดีอาร์ต กิมปงตัดออกตัดบอลไปตัดบอลออกข้างครับลูกทุ่ม ของลิเวอร์พูล ไปกลับมาลิเวอร์พูลยัง ครองบอลนะครับโอเชเฮมตัดบอลไปได้ เฮม เมนูกลับมาโอ้โห ยังปัดไปได้ครับ ทำเกมของแมนยู ลิเวอร์พูลช่วยกันตัดบอลดีนะครับ ซาร่าเก็บบอลได้ บอสไลน์ โอน โอ้โห เดโกโจต้าครับเราเล่นข้ามขา ตอนนี้หม่งสวนกันแล้วครับฟรีคิกแมนยูบรูโน่ โบหม่งข้ามคาน เอาหน่อยเอาหน่อยแดงเดือด เลียด เละ พิตันโบ เมนูบรูโน่มาถึงขึ้นปง เปิดกลับมา โอ้รับกระชอกนะครับ ไปส่ง ลูกตะมุมมันอยู่ ถ้าตัวได้ เมนู ให้ท่า โบ บุกไม่ขึ้นเลยครับมันอยู่ กลับไปถึงโคเบล กิมปง ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับ เอามือโคเบล ลิเวอร์พูลทำเกมมาฟันได้ ไปส่งนะครับ เปิดมาสไลด์ มาโน ซาร่า ลาเปิดข้ามไปถึงจูริอาร์นะครับ ขึ้นไม่ได้ก็กลับมาหลังนะครับ ไอ้ทรงเปิดยาวขึ้นมา ติดคาเย็ดโดน ตัดบอลไปได้ โจต้าล้ำหน้าดิ ล้ำหน้า เอ้าไม่ล้ำด้วย อ๋อ เปิดบอลก่อน นอกแล้ว ต้องบุกละ มีลูกทุ่ม โอ้ แต่บอลมาไม่ได้ครับ ดาวิด บรูโน่ แรชฟอร์ด เจ็ด ตัดดามาเปิดเกือบครับโอ้จะมีแมนยู บรูโน่เปิดเจอมุม โอซิเฮน yes อยู่ตีเสมอได้ 1-1 นะครับ บรูโน่เปิดมา โอซิเฮนมงติดนะครับโอซิเฮนกลับมา เอาทางแรชฟอร์ด ลูกเขา โค้ช จะแนะนำอะไรสักอย่างครับมันไม่ขึ้นมา เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับ ลิเวอร์พูลทำเกมขึ้นมา มาโน่ อ๋อให้ประกบ โจต้า อยู่ลูกฟรีคิกครับบรูโน่เปิดมา ดาวิดเก็บบอลได้ เปิดให้ กินฟงเปิดกลับมา หน้าก่อนนะ โทนี่โบ ไปต่อ ลูกเตะมุมแมนยูนะครับ เปิดมา เข้ามือเลยส่ง ดีที่แมนยูตีเสมอได้เร็วนะครับ เวลาเจ็บ2 นาทีเป็นฟรีคิกของลิเวอร์พูลเปิดมา มง เป็นเซฟเซฟของโคเบลนะครับ เป็นลูกเตะมุมลิเวอร์พูล โรเบชั่นเปิดมา เข้ามือโคเบลครับ ครึ่งแรก ลิเวอร์พูลเสมอกับแมนยู 1-1 นะครับ ปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ไปกันต่อนะครับ ครึ่งหลังลิเวอร์พูลทำเกมขึ้นมาบ้างครับ ขึ้นมาซาร่า ผ่านกลับมาไม่ได้โอซิมเฮมลากเข้ามา ลากมาเอง เปิดโอ้โหเข้ามืออลิซงนะครับ อยู่ทุ่ม ดาวิดทุ่มมาเวียด ควาย เมนู เชเล่มาขึ้นปง โยนนะครับขึ้นปงเปิดกลับมา ไม่ถึงโอซิมเฮม เชเล่กลับมาโอ้โหที่เข้ามืออลิซง ลิเวอร์พูลก็บุกขึ้นมาบ้างครับวอลเล่โอ้โห ฉลับบอลออกไปนะครับลูกเตะมุม บอสไลด์เปิดมา โอ้ยเห็นเพื่อนมงไปได้ บอลได้โรเบร์ตสัน กลับไปทางอลิซงนะครับ แมนยูลูกทุ่ม ปิงปง เปิด โอ้โหไม่ถึงแบ็คฟอร์ดดาวิดเปิดมาโอ้โหผ่านไปหมดเลย กานาโชดีไหมเนี่ย เวทกับบูโน่ โอเค ไปต่อนะครับ ทำได้ มีโหนะครับ ซาร่า ลากมาลากเข้ากลาง ที่ฟันได้ ยูริอาร์ อยู่ประกบติดเลยนะครับ ขวาจะบอลได้ โคเบล ผ้า ปิงปง สเวต ทำบอลไม่ดี นะครับ โอ้โห มี CPR ครับล้ำหน้ากัน เป็นประตูด้วย ชูเร่ตัวเดียวเลย ต้องมาเปลี่ยนตัวไม่ทัน ดูบุกแล้วครับ แอฟฟอร์ด บูโน่วัลเล่ ข้ามผ่าน ลิเวอร์พูลมาอีกแล้วครับชิคไลเป็นเซฟของโคเบลครับ โรน่า มงมาเข้ามาโคเบล ส่งเล่น เป็นสั้นๆครับ เหมือนที่แมนยูพร้อมจะเล่นไม่ดี ลิเวอร์พูลครองบอลนะ โดนแมนยูจับบอลได้ ทันเปล่า โอ้ย แล้วพอยังทันนะครับ เปิดปิดลูกเตะมุมแมนยู บรูโน่เปิดเตะมุมมา เบาๆกลับมาได้ คุณปง เปิด ตัดออกมา ดาวิด เซเลมิดิ ทางเลือกสุดท้ายครับ โอ้โจต้ามาให้ซาร่า เกมบุกลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่องครับ มาโชกลับมา ซาร่าอยู่ ตามหน้าครับ ดาวิดได้ใบเหลืองด้วยโอ้ ควาย มันตัดได้ โอ้ยมาควายตัดทันครับ แมนยูบุกมานาโชเปิด ไม่ติดตัวเซนเฮดนะครับ อ้าวไปส่งเจ็บ คลิกลิเวอร์พูล มาครับ อยู่ลูกทุ่ม อยู่ทุ่มมาอามัด บรูโน่โอ้โหจับบอลยาว แบ็คขวาเก็บบอลได้ โคเบล พา ดาวิดเปิด ไม่ถูกออกเฮงๆนะครับลูกจะมง ล้ำหน้า เปิดที่ แรชฟอร์ด ลากมา โอ้ จับบอลไปได้ครับ ดาวิด แรชฟอร์ด เปิด โอ้ย เก็บบอลได้ สู้ๆ คุณปง ลากเข้ากลางมา โอ้โหเดินสกัดมา บรูโน่เก็บบอลได้ เดินยาว คุณปงบรูโน่วันเล่โอ้โห เข้ามือเคเฮอร์ครับ เปิด หน้าอีกโอ้ย อามัด โอ้โห ไม่ตรงอีกโอ้ย เวลาบาดเจ็บ8 นาที ได้ ตกยาวขึ้นมา ดาวิด โน่ ฟอร์ด ล่างมา แรชฟอร์ด เดี๋ยวฟรีคิกมาดูนะครับ ลูกทุ่ม คุณโกงเปิด ยังเป็นลูกเกมเป็นมาอยู่ครับ ให้สุด เดี๋ยวเราเปิดมา โอ้โหโคเบลมามง ครับโคเบลได้ประตูนี้นะสุดยอดแล้ว ตอนนี้ต้องตัดบอลให้ได้ก่อนครับ ของบอลเอาเวลาแล้ว ได้ฟรีคิกอีก สุดท้ายแดงเดือดแมนยูแพ้คริสตัลพาเลซ 2-1 ครับ โอ้ แพ้นัดแรกนะครับ ของพรีเมียร์ลีก